นี่ไงโดนอีกแล้วไอ้จู นี่ไง นี่ไงบอกแล้วกอมาเนียนๆพิ้วๆนะครับไอ้จูด สองจุดหก เซนนะครับ ช่อนนาช่อนนา ปื๊ด อืมอืมอืม นี่ไงกัดอย่างนี้ก็ตายสิครับ ปลาช่อนนานะครับกัดไอ้จูด สองจุดหก เซนนะครับตัวนี้ กัดโหดมาก เรียบร้อยครับ ไอ้จูด สองจุดหก เซน หมายนาเลยจะมีอีกไหมเนี่ยชมต่อชมต่อ ปื๊ด ไอ้จูดนะครับ สองจุดหก เซน กัดโหดมากอ่ะ ตุ่มตุ่มตุ่มเนี่ย เฮ้ย ตกใจหมด นี่ไง จูด สองจุดหก เซนนะครับ อ๋อตามมากัดเลยอ่ะไอ้จูด สองจุดหก เซนนะครับตัวนี้ อืม ชนนาชนนา นี่ แต้มแรกแต้มสองตัวเท่ากันเลยคอกเดียวกันเลย ดูนี่ คอกเดียวกันเลย ลองหาต่อฝั่งนู้นก็มีอยู่นะฝั่งนู้นก็ตีได้อยู่นะ แต่จะลองเลาะฝั่งนี้ให้หมดก่อนนะค่อยๆเลาะไปนะครับทีละฝั่ง หาอะไรมาใส่ดีนะไม่มีถุงใส่ อืมกัดใกล้ๆ ตกใจครับไม่ได้มองกำลังหาถุงอยู่ อืม อือหือลงไปกัดเลย อือหือตัวใหญ่ โอ้โหดูดิ ไม่กล้าวัดแล้ว อะไรอ่ะ โดนเลยวัดเลยคราวนี้ไม่ปล่อยแล้ว ไม่ส่งแล้วไม่ส่งแล้วครับนะ ไอ้จูดสองจุดหกเซนนะตัวนี้ ไม่ส่งเลยไม่ต้องส่ง ล็อกตาเลยนะไอ้จูดสอง กัดแล้วไม่ส่งเลยไม่ไหวแล้ว ไอ้จูดสองจุดหกเซนนะครับ มาชมต่อ ฮี กัดซ้ำด้วยนะเมื่อกี้ กัดตอนแรกแล้วผมไม่ได้วัดนะไม่กล้าวัด กลัวมันกัดไม่โดน พอกัดรอบสองผมใส่เลยไม่รอไม่ส่งเลยนะ ชมต่อชมต่อ ไอ้จูด สองจุดหกเซนนะครับตัวนี้ อืมกัด นี่ไงโดนอีกแล้วไอ้จูดสองจุดหกเซน เต็มคำ เต็มคำสิครับแบบนี้ นี่ไอ้จูด สองจุดหกเซนนะ นี่เอา ไว้ก่อน ถุงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มาชมต่อเลย กำลังเดือด งาเหมือนไม่น่ามีนะครับป่า เตะเข้าป่าไปเลย นามีสองฝั่งนะเดี๋ยวลองเลาะตีดูนะ เก็บฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยไปเลาะฝั่งโน้น นี่ไงโดนอีกแล้วไอ้จูด สองจุดหกเซนครับ เต็มคำ เต็มคำที่ครับแบบนี้ นี่ โอ้อ้วนๆเลย มิดคอครับนี่ไอ้จูด สองจุดหกเซน ก็ค่อยตีนะครับลากมาช้าๆนะครับปลานาน้ำตื้นๆแบบนี้นะ ลากช้าๆครับ โคตรเดือด ถุงอะไรไม่รู้เนี่ย ตัวกำลังดีนะครับ สองจุดหก เซนนะครับ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะ สามารถเล่นได้ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่นะครับ ลากมาช้าๆนะใบหลิวใบเดียวนะของผมอ่ะ ก็จะตีน้ำมาเรื่อยๆครับเนียนๆเลยนะใบเดียว ผมดัดไปให้เป็นพิเศษเลยนะครับ สูตรของผมโดยเฉพาะเลยนะ ใบหลิวนะครับที่ทำให้นะ ไม่เหมือนใครแน่นอนครับซื้อไปลองใช้กันได้นะ ลากมาเนียนๆนะครับเนี่ย ถ้าหมุนเร็วๆนะครับเสียงมันก็จะดังขึ้นมานะใบหลิวผมอะ แต่ถ้าหมุนช้าๆกอเนียนๆนะครับมันก็จะพลิ้วๆเลยใบหลิวอะ พลิ้วๆนะครับเนี่ยดูดิ พลิ้วๆ นี่ไงบอกแล้วกอมาเนียนๆพิ้วๆนะครับไอ้จูด สองจุดหก เซนนะครับนี่ กอมาเนียนๆ พิ้วๆเลยนะครับนี่ โอ้ นี่ครับ ถ้าใบเดี่ยวนะครับปลามันจะกัดไม่ค่อยระแวงนะแล้วก็กัดได้เต็มคำเลยละใบหลิวกลมนะนี่ เต็มคำแบบนี้เลยนะไอ้จูด อืม ชมต่อ จะหมดตัวยังเนี่ย ได้มาหลายตัวนะหมายเดียวเลยตรงเนี้ย ฝั่งนู้นก็มีนะเดี๋ยวลองไปฝั่งนู้นกัน ย้ำตรงนี้ก่อนสักสี่ห้าทีนะ นี่ไง ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด หลุดปะเนี่ยโอ้โหเหมือนจะหลุดเลย โอ้โหเข้าป่า โอ้โห อือเสียดาย โอ้โห ดูตะขอเบ็ดเปิดแบบนี้ดิครับเสียดาย มุดป่านะครับมุดทางข้าว ผมวัดไม่แรงด้วยเรื่องเรื่องอะ ต้องย้ำมุมลึกกันนะครับตรงนี้ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราอุ้ยกัดแล้ว นี่ไง ย้ำย้ำมุมลึกครับ กัดเลยมาอีกแต้มแล้วนะครับนะ ไอจูด สองจุดหก เซนเออเนี่ยแปลกนะครับข้ามไปฝั่งนู้นไม่มีตัวเลยเนี่ยตีอยู่แค่มุมเนี้ยครับ ได้ตัว แล้วไซส์สวยๆด้วยนะเนี่ย ตีฝั่งนู้นนะครับน้ำลึกด้วยใสสวยไม่กิน เนี่ยจะกินอยู่แค่เวิ้งตรงเนี้ยนะครับปลาโอ้โหดูดิ ไป เดี๋ยวชมต่อนะครับว่าจะมีตัวอีกไหมนะ ไป ไปนับกันดีกว่าเราได้กี่แต้มนะหมายนี้ เนี่ยตรงนี้ มีตรงนี้ตัวหนึ่งไม่กัด ไป นับกันดีกว่านะได้กี่แต้มหมายนี้ หมายเดียวนะครับนี่ อืมหมายเดียวนะ แต่สอง สี่ สอง หก แปดแต้มนะครับนะหมายเดียวนะ ใส่ นี่หมายเดียวแปดแต้มไซส์สวยๆด้วยนะดู <laughs> ไป ขับไปดูหมายอื่นต่อนะครับนะ นี่หรอมันเป็นเขาไม่ให้เข้าไปนะเนี่ย เข้าไปข้างในได้แจ๋วเลย ไปเดี๋ยวไปชมหมายอื่นต่อ ไปหาถุงปุ๋ยก่อน ถุงไม่มี มีหมายไหนอีกไหมเนี่ย คลอง โดนจนได้แล้วนะเนี่ย นี่มาแล้ว นี่ไงช่อนคลอง ใสสวยๆนะครับ ไอ้จูด สองจุดหก เซนนะตัวนี้นะนี่ ช่อนคลองนะครับ เพิ่งออกมาขับออกมาจากไอ้นาเมื่อกี้นี้ที่แปลงกัดโหดๆอ่ะ เฮ้ยได้ฉัน เต็มคำเลยจูด เลยไม่มีถุงมาใส่ อืมไปนะครับ หาถุงใหญ่ๆใส่นะปลาตายหมดแล้ว นี่บ่อหลวงบ่ออะไร นี่เปลี่ยนถุงเรียบร้อยแล้ว ถุงอะไรก็ไม่รู้ เน่าหมดเลย เฮ้ยคอยเจอถุง นี่ โอ้โห โอ้โห ตายหมด โอ้โหมาครับเอาตัวนี้ เก็บก่อนตัวนี้ได้เยอะแล้วนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ตัวนี้เหมือนกันนะครับดำ ตัวนี้ตัวนี้ดำหลังเขียวนะครับเขียวแดง เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันมาเปลี่ยนตัวแต่จะหาว่ากัดกินตัวเดียวหรือเปล่าไอ้จูด เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว แต่คนละหมายเลยนะ หมายนี้ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าด้วยนะ เดี๋ยวลองดู ไอ้ไอ้จูด สองจุดหกเซนนะตัวนี้ นี่ครับสวยๆเลยป่ะ ช่อง บ่อ น้ำเยอะน้ำท่วมเลย นี่นี่นี่ โอ้ โอ้โห ทีแรกก็เอาซะเลยจูด ไม่ได้ดูเลยมั้ง มาชมกัน ปลาขึ้นเต็มเลย แต่ไม่รู้จะมีตัวปลาช่อนกัดหรือเปล่า ตื้อไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีปลาเหมือนกันนะตาปลานี้น้ำแบบ น้ำท่วมเลยอะ กัดแล้วโอ้ ปลาเล็ก กัดไม่โดนวิ่งตามขึ้นมากัดเลยนะ กัด ไอ้จูด กัดแบบลังกาเกลียว โอ้ยใสสวยเลยนะ ปลาช่อนนาครับนี่เปลี่ยนสีแล้วก็โดนเลยนะนี่ สวยๆคือตรงนี้โอ้โหอ้วนตบเลย เปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะครับดำหลังเขียวนะ โดนเลยจูด สองจุดหก เซน นี่นะครับ ไอ้จูด สองจุดหก ไม่คิดว่าจะมีตัวนะ นี่ครับโอ้ เต็มคำ ไม่คิดว่าจะมีตัวเลยอะ นาแบบเนี้ย เพิ่งไถเลยนะครับเนี่ยดูดิ น้ำยังขุ่นอยู่เลย เต็มคำเนี่ย หายไปเลยนะครับไอ้จูด สองจุดหก เซน นาน้ำขุ่นๆเลยเพิ่งตีดินไปเลย เรียบร้อยครับ ปลดไม่ได้ เข้าไปในคอหมด ไม่มีครีมมาด้วยครับเรื่องเรื่องอ่ะ ปลดไม่ได้ ตัดเลย ไอ้จูด ฝากไว้ก่อนนะ ปลากัดปิดกล้อง มาดูว่าหมายสวยนะ เป็นนาครับแล้วเข้าบ่อ นี่งัดเลยไอ้จูด อุ้ยเข้ามาฝั่งนี้ นี่ ไอ้จูด สองจุดหก เซนนะครับนะ นี่งัดเลยงัดเลย นี่ไอ้จูด สองจุดหก เซนสีดำหลังทองนะครับส้มเพราะไอ้ตัวหลังเขียวนั่น อยู่ในคอปลาไปแล้ว นี่ไอ้ตัวแรกนะครับ ปลากัดปุ๊บ ปิดกล้อง จะมีอีกหรือเปล่านะ ร่องมันสวยอะผมบอกเลยร่องนี้สวยมาก เป็นนานะครับแล้วก็ต่อจากเป็นบ่อ นั่นไงกัดอุ้ยหืม กัดอีกแล้ว สองไม้สองตัวอุ้ยอุ้ย ไอจูด สองจุดหกเซนอีกแล้วครับแล้วนะ อือ เต็มคอสองไม้สองตัวใหม่มันสวยครับมันเป็นบ่อใช่ไหมเนี่ย เป็นบ่อครับแล้วก็เข้าไปก็จะเป็นนานะครับแต่นายังไม่ได้ นายังเล็กอยู่เลยนะ ดูดิ ยังไม่ได้ตีเข้าไปในนาเลยนะตีแค่ร่องเนี่ย กัดเอากัดเอาเลย ไม่ได้เอาครีมมานะวันนี้ ไอ้ตัวนี้กัดดาว ไปชมต่อชมต่อ เคาะ เบาๆเลยนะ ตีไปนะครับเคาะ โยกโยกเอานะ มีอีกครับนะมีอีก มีอีกมีอีก เหมือนมีตัวขยับนะเมื่อกี้เนี้ย เหมือนมีตัวขยับนะครับแต่ยังไม่กล้ากัด ก็หมดแล้ว <laughs> ปิดกล้องแล้วนะนึกว่าหมดแล้ว ตีไปในน้ำตื้นๆนะนี่ ได้มาหนึ่งป๊อกอืมได้มาหนึ่งป๊อกนะครับ นึกว่าหมดแล้ว จะขับกลับแล้วนะครับนะวันนี้ก็หลายตัวอยู่นะวันนี้ ไอ้จุดโดยเฉพาะเลยนะ ดูดิ นี่ครับ ไอ้จุดอย่างเดียวเลยนะเนี่ย อืมเดี๋ยวไปดูที่บ้านนะว่าได้กี่แต้มนะนี่ ไอ้จูดอย่างเดียวเลย ไอ้จูดสองจุดหกเซนนะครับมีติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนผมบอกเลย มาดูครับหมายลกๆนี้ไอ้จูด สองจุดหกเซนนะ นี่ นี่ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย จับยากเลย ไอ้จูดนะครับ สองจุดหก เซนหมายลกๆอย่างนี้เลย โอ้ดูถูกยากนะครับ หลายตัวมากอะปลา นี่ นี่ หมายน้อยๆอย่างนี้ต้องไอ้จูด สองจุดหกเซนนะครับนะฮะ ดูดิ โดนอีกแล้ว ไม่ต้องส่งนานเลยฮะ ไอ้จูดสองจุดหกเซน กัดไม่โดน ถ้ามีเขียดมานะท่วม
ก็ไม่เอาเขียดนะ
เอาไอ้จูดมาทำคลิปไอ้จูด เมียก็จะเลิกยังไม่ได้กลับเลยเนี่ย
เออเมียจะเลิกกันมา
คิดดูดิมันกัดเดือดจัดอะ นี่ดูดดูด เต็มคอดิอย่างเงี้ย เต็มคอครับนะ น้ำแห้งๆอย่างนี้นะครับผมบอกเลย ไม่พลาด ไอ้จูด สองจุดหก เซนนะ นี่ เต็มคอดูนาดิ แบบนี้ทั้งนั้นแต่กัดแบบ กัดปลายออกเลยกัดทุกที่ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ยดูดิ หมายแค่เนี้ยดูดิผมยอดไปอ่ะได้ตัวเลยอ่ะ สุดยอดอ่ะ หมายแถวนี้สุดยอดอ่ะผมบอกเลย เนี่ยยอดไปนะครับ ได้ตัว ขนาดคิดว่าแบบไม่มีป่าแล้วนะ ยอดยอดไปแม่งกัดได้ตัวเฉยอ่ะ ได้จูดสองจุดหกเซนนะ